สวัสดีครับผมเซลพีทนะครับจากบริษัทมิตซูบิชิห้างไทยธาดาสาขาพระประแดงวันนี้ผมจะมารีวิวรถไททันสี่ประตูสีขาวนะครับแต่งจัดเต็มนะครับชุดแต่งคือเป็นสีดำนะครับซึ่งตัดกับตัวรถมากเลยครับมาเริ่มกันที่จุดแรกเลยครับ ฝากระโปรงนะครับด้านหน้านะครับ เราติดตั้งเป็นสกู๊ปหน้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็โลโก้ไททันสปอร์ตนะครับ ติดให้เป็นสีดำนะครับ ทำให้ตัดกับตัวรถยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้านะครับสีดำเงานะครับอันนี้มาจากโรงงานครับผม คิ้วตัว ซี นะครับอันนี้เราก็ใส่ครอบเข้าไปนะครับให้เป็นสีดำเงานะครับจากของเดิมเป็นโครเมียมนะครับสเกิร์ตหน้านะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีหูแดงนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการหูแดงสามารถทำเป็นดำล้วนได้นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับจะมีครอบไฟหน้านะครับ ทำให้หน้าดูคมยิ่งขึ้น มาพร้อมกับโลโก้ไททันนะครับเป็นตัวนูนนะครับเป็นสีแดง ครอบไฟตัดหมอกนะครับ เป็นสีดำเงานะครับผม แล้วก็ซุ้มล้อนะครับแบบหมุดหกนิ้วนะครับอันนี้จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ มันจะมีสองสีนะครับสีดำด้านกับดำเงานะครับ ล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดนะครับ ลายดอกไม้นะครับมาพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ ตัวหนังสือเป็นฟอนต์ขาวนะครับ แล้วก็คันนี้เรามีติดตั้งที่ฝากระโปรงด้วยนะครับ เป็นโช้คผ่อนแรงนะครับ ฝากระโปรงนะครับ สะดวกสบายมากครับลูกค้าไม่ต้องใช้แรงเปิดเลยครับ อันนี้เราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำเงามาจากโรงงานนะครับ มีกันสาดนะครับติดให้ทั้งสี่บานนะครับฟิล์มเราติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้า แล้วก็ราวหลังคานะครับ ติดตั้งเพื่อให้ความเท่มากขึ้นนะครับ เบ้ามือจับนะครับเราติดตั้งเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีโลโก้ไททันสีแดงเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นโมเดลยี่สิบสามเราจะมี wireless charge มาให้กับตัวรถด้วยนะครับแถมมาให้อยู่ทุกคันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับสติกเกอร์ด้านข้างนะครับลายไททันสปอร์ตนะครับลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกสีเลือกแบบได้เราสามารถทำให้ได้หมดนะครับตามที่ลูกค้าต้องการเลย roll bar หลังนะครับเป็นของ Outlander นะครับอันนี้แข็งแรงมาก เนี่ยครับซุ้มล้อหลังนะครับก็เป็นสีดำเงา คันนี้ดูดุดันมากเลย ครอบไฟท้ายนะครับ เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับดูมันจะมีฟอนต์แดงคำว่าไททัน มาให้ด้วยนะครับตัวอักษรแดงทำให้ดูเด่นยิ่งขึ้นนะครับ ครอบฝาท้ายนะครับ เป็น มีตัวอักษร มิตซูบิชินะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ฝาท้ายผ่อนแรงครับผม ทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโปรโมชั่นแบบนี้หรือต้องการให้พีทแต่งรถแบบไหนสอบถามเข้ามาในเพจของเราได้นะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ